สวัสดีเพื่อนๆชาวหมูป่าพาลุยทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกับผมหมูป่าเช่นเคยครับ ทีเด็ด 5 คู่เน้นประจำวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคมนี้ครับก็จะมีมาจากทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีลาลิก้าสเปน และก็บุนเดสลีกาเยอรมันครับโดยคู่แรกครับในช่วงเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับฟูแล่มครับจะเปิดคาเวนคอตเทจรับการมาเยือนของ The Eagle Crystal Palace ครับคู่ที่ 2 ครับบิ๊กแมตช์ของกัลโช่เซเรียอาคืนนี้เลยครับตี 2:45 นาทีครับนาโปลีแชมป์เก่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอมาลายยูเวนตุสคู่ที่ 3 ครับ4ทุ่ม15 นาทีครับลาลิก้าสเปนบาเลนเซียพบกับเซบีย่าครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่จากลาลิก้าครับตี 3ตรงนะครับราชาชุดขาวครับเรอัลมาดริดครับจะเปิดซานติโกเบร์นาเบวครับรับการมาเยือนของเซลตาบิโกแล้วก็คู่สุดท้ายครับที่สนามซิกแนลอิดูนาพาร์คครับในเมืองดอร์ทมุนด์ครับ5ทุ่มครึ่งครับโดยบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮม์ แต่ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์กันนั้นครับยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
รวมตัวเชียร์บอลคุยสดทุกแมตช์กับจานแปงแค่แอดไลน์ @cn33 ก็รับตัวเน้นฟรีทุกวันได้ทันทีเพียงแค่กดไปที่เมนูและคลิกรับฟรีตัวเน้นประจำวันง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วและพิเศษยิ่งไปกว่านั้นสำหรับสมาชิก VIP ของจานแปงสเต็ปบอลรับตัว VIP ฟรีทุกวันพร้อมสเต็ปบอล list สูงแรกและนำบอลสดฟรีในกลุ่มรวมถึงกิจกรรมต่างๆมากมายก่อนใครถ้าไม่อยากพลาดก็แอดกันเข้ามาได้เลยครับที่ @cn33
มาเริ่มกันที่คู่แรกกันในวันนี้ครับไปกันที่คาเวนคอตเทจนะครับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของดิอีเกิลคริสตัลพาเลสครับ การพบกันมาครับ5เกมหลังสุดครับฟูแล่มชนะได้1เกมครับเสมอกัน2เกมแล้วก็พาเลสชนะได้2เกมครับโดยนัดล่าสุดครับที่เล่นกันที่คาเวนคอตเทจนะครับผ่านมาเมื่อเดือนมีนาคมนี้เองนะครับก็เป็นพาเลสครับที่บุกมาชนะฟูแล่มนะครับได้ที่3-0ด้วยกันครับแล้วก็เป็นการบุกมาชนะนะครับ2เกมรวดด้วยนะครับทั้งในศึกพรีเมียร์ลีกและก็เอฟเอคัพนะครับ ผลงาน 10 นัดหลังสุดของฟูแล่มครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 6 ครับโดยเกมล่าสุดครับพ่ายคาบ้านเลยครับต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไปที่4-5 ครับ ส่วนทางฝั่งของคริสตัลพาเลซครับผลงาน 10 เกมครับชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ไป 4 ครับโดยเกมล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะเบอร์ลี่นะครับมาได้แบบหวุดหวิดเลยครับที่1-0ด้วยกันครับ ความพร้อมเกมนี้ครับมาโกซิวาจะไม่มีอันโทนีโรบินสันนะครับและก็โรดิโกมูนิสครับส่วนโอลิเวอร์กาสเนอร์ครับจะไม่มีบอร์นาซูซ่าครับชาอิริอาสครับเชลบคาโปฮาครับชิดูกุเร่และก็อิสไมลาซาที่ไม่สามารถลงเล่นได้ครับ การจัดทัพเกมนี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นจะมาในแท็กติกนะครับ 4-2-3-1 นะครับแนวรับวันนี้จะมีเตเต้เคนนี่ครับแอนเดรสันครับบาซี่แล้วก็เซซิยองครับแดนกลางมีเบอร์เก้ครับอีโวบี้แล้วก็เอมิลสมิธโรคู่ เกมรุกนะครับราอูฮิมิเนสครับยืนหน้าครับแล้วก็คู่ปีกครับจะเป็นแฮร์รี่วิลสันกับชุกคูเวเมเอเซ่ครับส่วนทางฝั่งของคริสตัลพาเลสนะครับมาในแท็กติก 3-4-2-1 ครับสามประสานแนวรับจะมีริชาร์ดครับรากัวสแล้วก็มาร์คเกอีแดนกลางครับวิวฮิลครับคู่กับวอลตันครับแล้วก็ตัวรุกจะเป็นคามาดากับเยเรมี่ปีโน่ครับส่วนหน้าเป้าชองฟิลิปมาเตต้าเหมือนเดิมครับส่วนปีก2ฝั่งเขาจะเป็นมูนิสและก็มิเชลครับ ราคาต่อรองคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งของ ฟูแล่มครับที่เป็นต่อนะครับอยู่ที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ราคา 2.25 นะครับแน่นอนครับฟูแล่มครับเป็นทีมที่จริงๆแล้วเล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีครับแมนซิตี้การแพ้แมนซิตี้เนี่ยก็เพิ่งเป็นเกมแรกด้วยนะครับที่แพ้ในบ้านนะครับแต่ผมมองว่าวันนี้ครับคริสตัลพาเลซนะก็บุกมาด้วยความมั่นใจเช่นเดียวกันครับแล้วก็ปีนี้โอลิเวอร์การ์ดเนอร์ครับคุมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับพวกเขาไม่ค่อยแพ้ใครบ่อยเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมก็เลยขอเชียร์นะวัดใจนะครับเชียร์ไว้ที่ทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับเชื่อว่าน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มได้แต่แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยไม่แพ้แน่ๆนะครับส่วนราคาสูงต่ำที่ราคา 2.7 2.25 เนี่ยคู่นี้ผมว่าวัดใจสูงได้นะครับเชื่อว่าน่าจะมีเกิน3ประตูขึ้นไปครับ คู่ต่อมาครับไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีครับในคู่ระหว่างนาโปลีครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนไอมาลายยูเวนตุส การเจอกันมาครับ5นัดหลังสุดครับ นาโปลีครับชนะได้3เกมเสมอกัน1เกมแล้วก็ยูเวนตุสชนะ1เกมครับโดยเกมล่าสุดครับที่บ้านของนาโปลีครับก็เป็นนาโปลีเจ้าถิ่นครับที่เฉือนเอาชนะไปได้ที่2-1ครับ สถิติ 10 นัดหลังสุดของนาโปลีครับชนะ5เสมอ3แพ้ไป2ครับโดยเกมที่แล้วไปเล่นในโคปาอิตาเลียครับรอบ16ทีมสุดท้ายก็เปิดบ้านเจ้ากับกายารีนะครับมาที่1-1ครับก่อนที่จะเอาชนะจุดโทษไปแบบสุดมันเลยครับที่9-8ครับส่วนในลีกเกมล่าสุดครับบุกไปชนะโรม่านะครับมาที่1-0ส่วนในบ้านเกมที่แล้วในลีกครับเอาชนะอตาลันตานะครับมาได้ที่3-1ครับ มาดูทางฝั่งของยูเวนตุสกันบ้างครับผลงาน 10 เกมชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ไป 2 ครับ 8 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยครับคือตั้งแต่สปาเลตติเนี่ยเข้ามารับหน้าที่คุมทีมเนี่ยยังไม่แพ้เลยนะครับสำหรับยูเวนตุสนะครับก็นัดล่าสุดครับเป็นการเปิดบ้านนะครับเอาชนะอูดิเนเซ่ไปที่2-0นะครับก็เป็นศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียเช่นเดียวกันครับส่วนในลีกเกมล่าสุดครับก็เฉือนเอาชนะกายารีมา2-1ครับส่วนนอกบ้านเกมที่แล้วครับทำได้เพียงบุกไปเจ้ากับฟิออเรนติน่าที่ยังไม่ชนะใครเลยในซีซั่นนี้นะครับมาที่1-1ครับ ความพร้อมเกมนี้ครับคอนเต้ขาดเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบิลลี่กิลมัวร์ครับอเล็กซ์มิเล็กนะครับมิเกลกูเตเรสครับออกินซ่าเควินเดอบรอยครับโรบัตกาแล้วก็รูกากูครับส่วนทางฝั่งของลูเซโนสปาเลตติครับก็จะไม่มีนะครับผมทางฝั่งของกาโลนะครับปิโซลิโอนะครับดานิเอลรุจานี่นะครับเฟรดิโกกัตตินะครับเบเมอร์ครับอาดาอุสมิลิตและก็ดูซานวราโฮวิชที่เจ็บเพิ่มมาครับ การจัดทัพวันนี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นจะมาในแท็กติก 3-4-2-1 นะครับ3ประสานแนวรับนะครับจะมีบูโอจิโน่ครับรามานี่แล้วก็บูเกเม่ครับแดนกลางใช้แม็กโทมิเน่ครับจับคู่กับเอลมาสครับปีก2ฝั่งจะเป็นดิรอเซนโซกับโอริเวราครับส่วนแนวรุกวันนี้จะเป็นลังเนเรสและก็หอยหลุนครับขณะที่ทางฝั่งของผู้มาเยือนครับมาที่ระบบ 3-4-2-1 เช่นเดียวกันนะครับผมโดยนะครับหน้าเป้าใช้เป็นโจนาธานเดวิสนะครับศูนย์หน้าชาวแคนาดาครับแล้วก็จะมีคอนไซซาวกับยิลดิตนะครับทำเกม support แดนกลางครับจะมีโลคาเตลลี่คู่กับเกรเฟงตูรามครับปีก2ฝั่งจะเป็นแคมเบสโซและก็แมคเคนนี่ครับสามประสานแนวรับจะมีกาลูลูเคลลี่และก็คูปไมเนอร์ครับ ราคาต่อรองวันนี้ครับเป็นทางฝั่งของนาโปลีครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ราคา 2 ลูกนะครับผมมองว่าวันนี้ครับยังไงนาโปลีก็ค่อนข้างเหนือกว่านะแต่จากกระแสนะตอนนี้คือราคาแรกเนี่ยมันเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกผมสารภาพตามตรงเลยครับผมทำสรุปล่วงหน้าไปแล้วด้วยนะครับซึ่งผมให้นาโปลีไปแต่จากราคาแบบเนี้ยยังไงผมขอกัดฟันนะขอสวนดีกว่านะครับผมเชื่อว่านะครับวันนี้ครับนาโปลีไม่น่าชนะในบ้านครับคู่นี้น่าจะจบที่เสมอแน่ๆนะครับจากราคาไหลแล้วนะครับวันนี้อยู่รองที่ยูเวนตุสได้นะครับที่ราคารองปอปอไม่มีผิดหวังครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับที่ 2.2 ลูกนะครับผมมองว่าคู่นี้ไม่น่ามีสกอร์นะครับเต็มที่เนี่ยเสมอ1-1ครับคู่นี้วางต่ำมาได้เลยครับที่2 เม็ดครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่ศึกลาลิก้าสเปนครับไอ้ค้างคาวบาเลนเซียครับจะเปิดเมสตายารับการมาเยือนของเซบียาครับ5นัดหลังสุดนะครับที่เจอกันมาบาเลนเซียชนะ2เกมเสมอกัน2เกมแล้วก็เซบียาชนะได้1เกมครับโดยเกมล่าสุดครับที่เจอกันที่บ้านของบาเลนเซียครับเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นครับที่เฉือนเอาชนะไปได้ที่1-0ครับ ฟอร์ม10เกมหลังสุดนะครับของทางฝั่งบาเลนเซียชนะ2เสมอ4แพ้ไป2นะครับโดยเกมล่าสุดนะครับลงเล่นในสเปนเป็นโกปาเดเรนะครับก็บุกไปชนะกา เตคาน่านะครับมาที่2-1ครับแต่ก็ต้องถึงช่วงต่อเวลาพิเศษเลยครับกว่าจะเฉือนเอาชนะได้นะครับหลังจากที่เสมอกันในเวลาที่1-1ครับส่วนในลีกเกมล่าสุดครับเป็นการบุกไปเจ้ากับราโยมาที่1-1ขณะที่ในบ้านเกมที่แล้วครับเฉือนเอาชนะนะครับเลบันเต้นะครับมาได้ที่1-0ครับ ขณะที่ทางฝั่งของเซบีย่าครับ10นัดนะครับชนะ5เสมอไม่มีครับแล้วก็แพ้ไป5เลยครับในเกมที่แล้วครับลงเล่นในโกปาเดเรเช่นเดียวกันครับบุกไปชนะครับเอ็กตรีมาดูรานะครับมาที่2-1ครับส่วนในลีกเกมล่าสุดครับเป็นการแพ้คาบ้านต่อเบติส 0-2 ครับส่วนเกมเย็นนัดที่แล้วครับก็แพ้เช่นเดียวกันครับต่อเอสปันยอนไปที่1-2ครับ ความพร้อมเกมนี้ครับทางฝั่งบาเลนเซียจะไม่มีครับราจีรามาซานีและก็มุตตาเดกาบี้2คนครับขณะที่ทางฝั่งของผู้มาเยือนครับขาดเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งมาเกาตองกีเนซูครับกราเบียลซูอาโซนะครับอาจารย์นานาไซครับแล้วก็รวมไปถึงรูเบนวากาสครับส่วนอิซักโรเมโรเนี่ยบาดเจ็บติดโทษแบนนะครับลงเล่นไม่ได้ในวันนี้ครับ ส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับวันนี้บาเลนเซียเนี่ยตัวหลักเริ่มกลับมากันครบแล้วด้วยนะครับแนวรับก็จะมีนะครับตาเรก้านะครับกับโคเปเต้ยิงคู่เซนเตอร์ครับแบ็คขวาเป็นเตรี่กอเรอาครับแบ็คซ้ายเป็นโคเซ่กายากับตันทีมครับแดนกลาง3คนจะมีเปเปลูครับเกราแล้วก็อาเมดานะครับส่วนแนวรุกวันนี้ครับอูโกดูโรครับยิงหน้าเป้าขนับข้างด้วยโลเปสและก็ริโอคาครับ ส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนครับเซบีย่ามาในแท็กติก 5-3-2 ครับ3เซนเตอร์แบ็กก็จะมีเซซ่าปิกเวต้าโลเปสและก็คาโดโซนะครับและการจะมีโซครับเมนดี้และก็เฟร์นันเดสส่วนคู่หน้าวันนี้เป็นอดัมจับคู่กับอเล็กซิสซานเชสครับ ราคาต่อรองคู่นี้ครับผมเป็นทางฝั่งของบาเลนเซียครับที่เป็นต่อที่ราคาปปครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ราคา 2.25 นะครับผมมองว่าคู่นี้ค่อนข้างสูสีและเบียดมากๆครับแล้วก็แต่ว่าบาเลนเซียปีนี้เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวครับบวกกับเซบีย่าเนี่ยที่แพ้รวดในลีกมาแล้ว2นัดติดๆนะครับผมก็มองว่าปีนี้เซบีย่านะครับยังคงต้องใช้เวลารักษาตัวนะครับยังไม่ค่อยฟื้นสักเท่าไหร่นะครับผมเลยมองว่าวันนี้ครับบาเลนเซียยังไงก็ไม่น่าแพ้ในบ้านครับแต่ผมขอวัดใจนะเชื่อว่าน่าจะเบียดชนะได้นะครับวันนี้ขอเชียร์ไว้ที่บาเลนเซียครับเต็มที่ก็หูแหว่งนะครับแต่วัดใจชนะได้เลยนะครับส่วนราคาสูงต่ำที่ 2.25 ผมว่าคู่นี้น่าเชียร์สูงมากๆนะครับเชื่อว่าน่าจะมีสกอร์มากกว่า 2 ประตูขึ้นไปแน่ๆนะครับลูกแต่ลูกที่ 3 จะมีหรือไม่ก็วัดใจกันดูนะครับอาจจะบาเลนเซียชนะ 2-1 นะครับกินเต็มกันไปนะครับคู่นี้วางสูงไม่ได้ครับที่ 2.25 ครับ อีกคู่หนึ่งครับในเวลาตี 3ตรงนะครับเรอัลมาดริดครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซลตาบีโก้ครับ การพบกันมาครับ5นัดหลังสุดครับเซลตาไม่ชนะราชันเลยครับแพ้ไป 4 เสมอไป 1 ครับโดยเกมล่าสุดที่บุกมาเยือนที่เบอร์นาเบลนะครับก็แพ้ไปที่ 3-2 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ผลงาน 10 เกมของราชันนะครับชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 1 เท่านั้นครับโดยเกมล่าสุดครับบุกไปถล่มนะครับแอตเลติกบิลเบานะครับมาที่3-0 ด้วยกันครับส่วนในบ้านเกมล่าสุดครับโอ้โหเล่นนานมากๆนะก็คือตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับก็ชนะบาเลนเซียไปที่4-0นะครับก็คือว่าเยือนเนี่ยมา 6 นัดติดๆกันแล้วนะสำหรับเรอัลมาดริดเพราะว่าสนามเนี่ยปิดปรับปรุงใหม่นะครับ มาดูทางฝั่งของเซลตาบิโก้กันบ้างครับ10 เกมชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ไป 3 ครับโดยเกมล่าสุดครับลงเล่นในศึกโกปาเดเรครับก็เสมอกับเซนต์แอนดรูนะครับไปที่0-0 ก่อนที่จะไปเฉือนเอาชนะจุดโทษนะครับที่7-6นะครับผ่านเข้ารอบไปได้แบบหวุดหวิดเลยครับส่วนในลีกนั้นล่าสุดครับบุกไปแพ้นะครับเล่นในบ้านครับแพ้ต่อเอสปันยอนนะครับมาที่0-1ครับส่วนในบ้านเกมที่แล้วครับเป็นการบุกไปชนะอาราเบสนะครับมาที่1-0ครับ ความพร้อมเกมนี้ครับชาบีอลองโซนะครับขาดกองหลังอื้อเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งรูดิเกอร์ฮุยเซนนะครับคาบาคาวอาราบาเมนดี้แล้วก็เทรนต์นะครับรวมถึงกามาวินกาที่เจ็บไปอีกนะครับขณะที่ทางฝั่งของเซลตาบิโก้จะขาดแค่เพียงนะครับมิไฮโลริสติกนะครับแล้วก็โจเซฟไอดู2คนเท่านั้นครับ การจัดทัพวันนี้นะครับเจ้าถิ่นจะมาในแท็กติกนะครับ 4-2-3-1 ครับแบ็คขวาใช้เป็นบาเบเด้เหมือนเดิมนะครับคู่เซนเตอร์ครับมิลิเตากับอาเซนซิโอนะครับแล้วก็แบ็คซ้ายกาเรรัสครับผู้สนับสนุนก็เป็นตีโบกูตัวแดนกลางครับชูอเมนดี้กือแลและก็เบลลิงแฮมครับส่วนแนวรุกวันนี้จะมีเอ็มบัปเป้ดีอาร์สและก็วินิซิอุสจูเนียร์ครับ ขณะที่ทางฝั่งของเซลตาบิโก้ครับมาในแท็กติกนะครับ 3-4-3 ครับ3ประสานแนวรุกจะมีซาราโกซ่ายาโกอัสปาและก็บอคาอีเกลเซียสนะครับส่วนแดนกลางโมริบาจะคู่กับโรมันครับแล้วก็3ประสานแนวรับนะครับจะมีสตาร์เฟลนะครับอากากอสอลองโซนะครับแล้วก็โรดิโก้ครับ ราคาต่อรองวันนี้ครับเรอัลมาดริดครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งควบ2ครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ราคา 3.5 ครับราคาไหลขึ้นนะครับจากราคาลูกครึ่งซึ่งตอนนี้ลูกครึ่งเนี่ยน้ำแห้งๆแล้วครับผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่ไหลกลับมาแน่นอนครับแล้วผมเชื่อว่าวันนี้เรอัลมาดริดครับด้วยความที่ไม่ได้เล่นในบ้านเลยเนี่ยมา 1 เดือนเต็มๆนะครับ1เดือนกว่าๆด้วยครับมีความกระหายแน่นอนครับต่อเสียงเชียร์นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเชื่อว่านะครับน่าจะชนะเกินได้เกิน2ลูกขึ้นไปครับจากฟอร์มนัดล่าสุดนะครับแล้วก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีอยู่แล้วแม้ว่าจะมีเกมกับแมนซิตี้รออยู่กลางสัปดาห์หน้าแต่วันนี้เชื่อว่าปิดจ็อบได้แน่นอนครับเชียร์ได้เลยครับที่เรอัลมาดริดทุกราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับที่ 3.5 ในคู่นี้ผมว่าวางสูงได้เลยครับวันนี้เป็นเอ็มบัปเป้มีลุ้นแฮตทริกนะครับจัดได้เลยครับไม่ต้องคิดเยอะครับ คู่สุดท้ายครับไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับที่สนามอิกซิกแนลอิดูนาพาร์คครับในช่วงเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับจะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮม์ การพบกันมาครับ5เกมหลังสุดครับดอร์ทมุนด์ชนะ3เกมเสมอ1เกมแล้วก็แพ้ไป1เกมครับโดยเกมล่าสุดที่เล่นกันที่สนามแห่งนี้ครับเสมอกันไปที่1-1ครับ ผลงานล่าสุดนะครับของทั้ง2ทีมครับเริ่มจากดอร์ทมุนด์ก่อนครับชนะ5เสมอ3แพ้ไป2ครับโดยเกมล่าสุดพลาดท่าแพ้คาบ้านต่อเลเวอร์คูเซ่นนะครับในศึกเดเบโพคาตกรอบไปเรียบร้อยครับส่วนในลีกเกมล่าสุดครับก็เป็นการเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนี่แหละแล้วก็บุกไปชนะได้ที่2-1ส่วนในบ้านเกมที่แล้วในลีกครับเสมอกับสตุตการ์ดนะครับมาที่3-3ครับ มาดูทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์กันบ้างครับ10 นัดชนะ6เสมอ3แพ้ไป1ฟอร์มยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลยครับโดยนะครับ8นัดหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับเกมที่แล้วครับเป็นการเปิดบ้านนะครับเอาชนะเอาส์บวกไปที่3-0ครับส่วนเกมเย็นนัดล่าสุดครับบุกไปเจ้ากับไมล์นะครับมาที่1-1ความพร้อมเกมนี้ครับนิโก้โควัตจะขาดแค่นิโคลัสซือเล่คนเดียวครับส่วนทางฝั่งคริสเตียนอีแซนะครับกุนซือของฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยจะไม่มีนะครับเอเนสบาเรนนะครับแล้วก็โกกินะครับมาชิดะ ส่วนผู้เล่นตัวจริงวันนี้ครับทางฝั่งเจ้าถิ่นจะมาในแท็กติก 3-4-2-1 ครับ3ประสานแนวรับจะมีนะครับอาเซมิโน่นะครับอันตันและก็ชลัตเทเบกครับแดนกลางเอเมชาจะคู่กับซาบิเซอร์ครับแนวรุกก็จะมียูเรนบรันครับอาเดเยมี่และก็กีรัสซี่ครับส่วนทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ครับก็จะนำทัพมาโดยนะครับเลมเปเล่นะครับศูนย์หน้าตัวเก่งครับรวมไปถึงตูเร่ด้วยครับแล้วก็จะมีคามาริชนะครับก็มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแล้วก็แนวรับจะมีฮาราเนกนะครับกับทางฝั่งของฮาดารีนะครับแหมหลายฮาเหลือเกินวันนี้นะครับมาทั้งหมดครับวันนี้ตัวเต็มครับแล้วก็จะมีวานเดเมียคูฟาวด้วยนะครับ อัตราต่อรองวันนี้ครับเป็นทางฝั่งดอร์ทมุนด์ครับที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา1ลูกครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ราคา 3.25 คือดอร์ทมุนด์เนี่ยปีนี้ผลงานโอเคนะในลีกแพ้ไปเพียงแค่ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกทีมเดียวเท่านั้นครับแล้วก็วันนี้กลับมาเล่นในบ้านเชื่อว่ากับการพ่ายแพ้มาในล่าสุดคาบ้านในบอลถ้วยเนี่ยวันนี้ยังไงก็ต้องเอากู้ศรัทธาแฟนบอลหน่อยแล้วกันนะครับ1ลูกเนี่ยผมว่าน่าจะมีแน่ๆแหละครับแล้วก็ลุ้นต่อลูกที่2ได้ไม่ยากนะครับวันนี้ขอเชียร์ไว้ได้เลยครับที่เสือเหลืองดอร์ทมุนด์1ลูกยืนพื้นครับส่วนราคาสูงต่ำที่ 3.25 คู่นี้เจอกันช่วงหลังๆมาไม่ค่อยมากกว่า3ประตูสักเท่าไหร่นะแต่วันนี้ผมก็เลยขอลองไว้ที่ดีกว่านะครับวางต่ำดีกว่านะครับไว้ที่ 3.25 เชื่อว่ามีเต็มที่แค่3ประตูเท่านั้นครับ และนี่ครับก็คือบทสรุปทั้งหมดนะครับของทีเด็ด 5 คู่เน้นนะครับบอลเต็ง VP by หมูป่าประจำวันอาทิตย์ที่ 5 ธันวาคมนะครับคู่แรกครับฟูแล่มกับพาเลซเชียร์ไว้ที่พาเลซครับคู่ที่2ครับคู่นี้ขอเปลี่ยนนะเชียร์ไว้ที่ยูเวนตุสนะครับเพราะว่าราคามันไหลน่าเกลียดแล้วนะครับไม่น่าเชียร์นาโปลีแน่ๆเสมอแน่ๆครับคู่นี้ส่วนคู่ที่3ครับบาเลนเซียเซบีย่าเชียร์ที่บาเลนเซียได้เหมือนเดิมครับคู่ที่4ราคาไหลขึ้นไปแล้วครับยังต่อที่เรอัลมาดริดได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับวางดอร์ทมุนด์ครับ1ลูกมีแน่ลุ้นลูกที่2ได้ครับและนี่ครับก็คือบทสรุปทั้งหมดนะครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยชอบก็จัดขัดก็สวนได้ครับส่วนเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากติดตามมาต่อครับมาได้เลยครับที่บ้านเขียวนะครับที่ @cn33 นะครับจานแปลงรอเพื่อนๆทุกท่านอยู่ครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านด้วยครับสำหรับการติดตามรับชมและกลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ